ค่ะ สวัสดีค่ะ บริษัท Joyachi.Hydraulic จำกัดนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับสินค้าที่ดีมีคุณภาพนะคะ ต้องเลือกบริษัทของเรานะคะ วันนี้นะคะเรามารีวิวสเปคนะคะ วิธีการใช้งาน รวมถึงวิธีการดูแลรักษานะคะ เตาปะยาง แบบไม่มีฐานนะคะ โดยสเปคของเตานะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองเตาค่ะ เป็นเตาความร้อนนะคะ ทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะคะ เตานะคะจะมีตัวเต้าเสียบนะคะ แยกเป็นสองเต้าแบบนี้นะคะ สามารถใช้งานได้พร้อมกันเลยนะคะ ทั้งสองเต้า มีตัวตั้งเวลานะคะ นานสุดนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีค่ะ มีตัวปรับลมนะคะ และมีหน้าปัดวัดแรงดันลมค่ะ มีกระบอกลมนะคะ ที่ทำหน้าที่สำหรับกดเตานะคะ ให้แนบสนิทกันนะคะ มีวาล์วลมแบบคันโยกด้วยนะคะ เพื่อสั่งงานนะคะ ให้กระบอกลมสามารถขึ้นลงได้อย่างดีค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาให้พี่ช่างนะคะ ผู้เชี่ยวชาญของเรามาสาธิตวิธีการใช้งานนะคะ เตาปะยางแบบไม่มีฐานค่ะ สวัสดีค่ะพี่ช่าง
สวัสดีครับ ก็การใช้งานของตัวเครื่องนะครับ ก็คือหลักๆเลยเขาจะมีไฟนะครับตัวนี้นะครับ ก็คือเสียบไฟบ้านเราเนี่ยก็คือสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ
ค่ะ
จากนั้นก็จะมีควบคู่กันก็คือสายลมครับ เราต้องมีใช้ลมด้วยเพื่ออลมตัวเนี้ยจะไปจ่ายให้กระบอกมันขึ้นลงนะครับ
ค่ะ
อ่ะแบบนี้ฮะเดี๋ยวผมจะโยกกันดูนะครับนี่ฮะ อันนี้คือจะเป็นส่วนของลมนะครับ แต่ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ
ค่ะ
จะเป็นส่วนของเตานะครับ
ค่ะ
จะเป็นตัวของเตาเพื่อให้ความร้อน ก็การใช้งานของเขานะครับนี่ฮะอย่างที่บอกเต้าเสียบมีสองตัวครับ
ค่ะ
ซึ่งจะรองรับกับกับตัวเตาที่มีสองเตานะครับ ก็เสียบตัวใครตัวมันได้เลยครับ
ค่ะ
แบบนี้ฮะ แบบนี้ครับ นี่ฮะ จะเป็นแบบนี้เลยครับ จากนั้นนะครับ พอเราเสียบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็จะมีตัวปรับนะครับวอลลุ่มปรับเวลานะครับ ตัวนี้
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกตั้งสูงสุดได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะครับก็เราก็หมุนเนี่ยฮะ
ค่ะ
เขาจะนับถอยหลังจนมาที่ออฟนะครับ แล้วเขาจะตัดการทำงานไปเองนะครับ
ค่ะ
ก็ฟังเสียงใกล้ๆมันจะมีดังแต๊กแต๊กแต๊กของเป็นลานหมุนอยู่
แต่พอเวลามันหมุนเสร็จมันก็จะมีเสียงดังอีกหนึ่งรอบใช่ไหมคะ
แบบนี้ครับ อ่าใช่ฮะเนี่ย
อ่าได้ยินเสียงไหมคะทุกคน
อ่าจะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะคือจะตัดอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวว่ายางมันจะบวมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม แล้วก็การใช้งานของเขานะครับ ก็คือ เอ่อ ต้องทำการปะยางใช่ไหมครับ เราต้องเจียพิมพ์ลมก่อนอ่าอีกตัวหนึ่งครับ
ค่ะ
ก็คือพวกอะแดปเตอร์ครับ ของตัวเครื่องเขาจะให้มานะครับ
ค่ะ อันนี้คืออะแดปเตอร์นะคะที่ตัวเครื่องแถมมา
ใช่ครับ ใช่ครับ ที่ว่าสำหรับปะหน้ายางนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าโค้งนะครับ หน้างอนะครับ ตัวนี้ฮะเขาจะปะเป็นลักษณะแบบนี้ ตามตามหน้างานเลยครับ
อืม
ตามงานเลยว่ารอยรั่วเขาเป็นแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจาก steam ร้อนเนี่ยเขาสามารถปะได้เกือบทั่วของยางเลยครับ
ค่ะ
ซึ่ง steam เย็นจะมีข้อจำกัดเรื่องมุมเรื่องอะไรพวกนี้จะปิดจะจะปะไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ของเขาจะมีทั้งหมดหกตัวนะครับก็คือตามตามชิ้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับก็เลือกตามตามแผลได้เลยว่าแผลเขารั่วอยู่ในลักษณะไหนนะครับ
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวมาที่ตัวตัวยางก่อน
ค่ะ
อันดับแรกเราเตรียมพื้นล้อก่อนครับ
อันนี้คือเจียพิมพ์ลมใช่ไหม
ใช่ครับ อ่ะแบบนี้นะครับ เราจะทำการเจียนะครับให้ให้มันเรียบนะครับสังเกตดูว่ายางมันจะมีลายอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการเตรียมแบบคร่าวๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
นี่ฮะ เจียลายออกนะครับเพื่อให้ตัวยางดิบเองเขาแทรกซึมไปในตัวที่ที่เราต้องการปะเข้าไปนะครับ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวขอเป่ายางแป๊บนึงครับ อ่ะจากนั้นนะครับเราก็มาเตรียมแผ่นนะครับก็คือ
ค่ะ
ยางดิบครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ครับ นี่ฮะเราก็ตัดนะครับก็ถ้าแนะนำก็ประมาณสาม สามทบนะครับ
ค่ะ
แบบนี้ฮะ อ่าแล้วเราก็เอามันออกมา แล้วก็ข้าวนะครับนี่ฮะทำเป็นสามชั้นแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่แล้วแต่ความชำนาญของแต่ละท่านนะครับบางคนก็สองชั้นนะครับบางคนก็หนาหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าในกรณี
ค่ะ
มีรูนะครับบางคนก็
ค่ะ
จะอัดเข้าไปในรูก่อนนะครับ สมมติว่ามีรูตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ๋ออัดเข้าไปในรูค่ะ
ใช่ครับอัดเข้าไปในรูก่อนจากนั้นเราก็จะเอาแผ่นนี้ทบไปอีกทีนะครับ
ทบไปอีกทีหนึ่งโอเคค่ะ
ใช่ครับ จากนั้นเราก็ ทากาวที่เราเตรียมไว้ครับเป็นกาวที่เราผสมยางดิบครับผม เป็นยางดิบเหลวครับเอาง่ายๆครับ
ค่ะ โอเค
จากนั้นปะที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ใส่เข้าไปเลยครับ แบบนี้ฮะใช่ครับ
นี่นะคะ วิธีการปรับ
อ่าแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นนำขึ้นเตาครับ
ค่ะ
แบบนี้ครับวางเตาบนแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับนำถุงทรายครับมารองด้านบนนะครับเพื่อกันยางบวมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเขากดแน่นนะครับเขาจะได้
ค่ะ ค่ะ
กดให้มันสม่ำเสมอกัน
ค่ะ
แบบนี้ฮะกดค้างไว้อย่างนี้จนจนเสียงมันเงียบเลยนะ
สามารถปะยางนอกนะคะ ยางในนะคะ ปะแผลหน้ายางนะคะ แผลข้างยาง แก้มยางนะคะ แล้วก็ปะรูได้ค่ะ ซึ่งแผลที่ซ่อมเสร็จนะคะ จะสวยงาม ทนทานนะคะ ปลอดภัย สามารถนะคะใช้งานได้เลยนะคะ ความสามารถพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือเตารุ่นนี้เนี่ย เมื่อเวลาเราจะสามารถตั้งเวลาได้เลยนะคะ และระบบจะสามารถทำงานอัตโนมัติทันทีค่ะ โดยเครื่องรุ่นนี้นะคะ จะใช้ระบบลมนะคะ ในการคุมแท่นอัดอีกหนึ่งรอบค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูโดยรอบของตัวเครื่องอีกหนึ่งครั้งนะคะ
ก็หลังจากที่เราเตรียมงานไว้เรียบร้อยใช่ไหมครับเรากดยางไว้แน่นแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำการหมุนลานครับผมโดยปกติ
หุ่นร้านตั้งเวลาค่ะ
ใช่โดยปกติแล้วเนี่ยคือเขาจะตั้งต่อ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 วงหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่เกินสามสิบนาทีนะครับก็สิบห้านาทีบ้างยี่สิบนาทีบ้างแล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
ชิ้นงานนะครับความแข็งความนุ่มของยางนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผมจะตั้งไปประมาณยี่สิบนาทีนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวอีกยี่สิบนาทีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอออีกสิบนาทีก็ได้เดี๋ยวเรามาดูว่าความเปลี่ยนแปลงของทางยางดิบมันเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
เราลองมาดูแผลกันดูนะ
ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้นะคะก็คือใช้วาล์วนะคะ ดันขึ้นนะคะ กระบอกก็จะดันขึ้นนะคะ
นี่ฮะ
อืม เห็น
อันนี้คือสิบนาทีนะครับ
ค่ะ สิบนาทีก็แทบจะเรียบแล้วนะคะ
ใช่ครับตัวนี้คือกินไปแล้วนะครับเนื่องจากเราไม่ได้มาร์กไว้นะครับตัวนี้เราทำสาธิตให้ดูนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ฝั่งที่มันละลายเข้าไปเนี่ยครับถามว่าทำไมถึง การปะสตรีมไฟฟ้าเนี่ยถึงค่อนข้างราคาสูงนะครับก็คือหนึ่งเขากินยางเข้าไปด้านในเลยนะครับเขาจะแทบแทบจะสมานเป็นยางเดียวกับตัวนี้นะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะแทบจะเนียนไปเลยเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดใช้เวลามากกว่านี้นิดนึงนี่คือเรียบไปเรียบร้อยเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับผมใช่ครับใช่ตัวนี้เลยครับแล้วก็เนี่ยสังเกตดูสตรีมเย็นจะเป็นประเภทอย่างนี้นะครับ
อืม อันนี้คือ steam เย็นนะคะลูกค้า
ใช่ครับอันนี้คือแปะรองวันนั้นนะครับตัวนี้
ค่ะ
เขาจะมีขอบมีอะไรของเขาอยู่แต่เนื่องจากแผลที่อยู่ตรงกลางล้อเนี่ยสตรีมเย็นเขาปะได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นแผลมุมพวกเนี้ยสตรีมสตรีมเย็นพวกนี้จะเอาไม่อยู่นะครับ
อืม ค่ะ
เขาจะมีช่วงรอยโค้งพวกเนี้ยมันลมอาจจะรั่วได้นะครับก็จะใช้พวกนี้แทนนะครับ
อืม อ๋อ แล้วเครื่องตัวนี้นี่มีวิธีการรักษาหรือว่าข้อควรระวังอะไรบ้างคะพี่
ข้อข้อควรระวังนะครับก็คือหนึ่งนะครับเรื่องไฟฟ้าครับผมความร้อนของเขามีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เวลาทำงานนะก็อย่าให้เด็กมาอยู่ใกล้นะครับเพราะว่าการสัมผัสไปโดยตรงเนี่ยทำให้อาจจะมือพองได้นะครับ
อืม อืมค่ะ
เพราะความร้อนเขาสะสมอยู่นะครับ
ค่ะ
สองก็เรื่องเรื่องอ่าตัวลานนะครับ ตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าใช้งานนะครับอ่าเวลาใช้งานสมมุติว่าเวลาเขายังไม่หมดใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
สามารถดึงปลั๊กออกเลยไม่ต้องหมุนกลับนะครับเดี๋ยวเขาจะเดินกลับไปเองนะครับ
อ๋อ อืม เพราะมันเป็นอัตโนมัติใช่ไหมคะ เพราะเราตั้งไว้แล้ว
ใช่ครับ อ่าสมมุติว่าผมดึงไฟออกนะฮะ
อ่า อันนี้คือการดึงไฟออกนะคะ
ใช่เวลาของเขาก็จะหมุนตามเรื่อยๆจนใช่
หมุนเดิม หมุนเหมือนเดิม
ใช่ครับผมจนไปถึงจนไปถึงออฟอะครับจะตัดการทำงานเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องไปหมุนลานกลับนะครับ
ค่ะ
เพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับ
อ๋อ แล้วคือถ้าสมมติเราดึงเราไม่ต้องดึงเต้าตรงนี้ใช่ไหมคะเราสามารถดึงปลั๊กไฟที่ต่อจากบ้านเราได้เลย
ไม่ต้องก็ได้ครับ ใช่ใช่ครับผม
อ๋อ โอเคค่ะ
แล้วก็จะมีต่อมาก็คือเรื่องตัวนี้ครับ ก็เรื่องน้ำจากสายลมนี่แหละครับ
อ๋อค่ะ
อ่าเพราะการเสียบทิ้งไว้แบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
น้ำเขาจะดักไว้ใช่ไหมครับ เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยเข้าไปในกระบอกสูบตัวนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อกระบอกสูบด้านบนนะคะ
ใช่ครับ เพื่อจะไม่ถ้าน้ำมันเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดอ่าแบบว่าพวกสนิมพวกตะกันนะครับ
อื
ที่เกิดในกระบอกได้เกิดความเสียหายนะครับก็เขาจะมีดักนี่ไว้ให้นะครับ
ม อ๋อ ค่ะ
ตัวนี้คลายน้ำออกได้มีสองวิธีคือปลดสายลมออกเลยนะครับกับกดด้านล่างครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
นี่ฮะ
กดด้านล่างก็ได้นะคะลูกค้า
ใช่พอกดด้านล่างเนี่ยสอนเนี่ยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยน้ำที่อยู่ภายในจะทำการถ่ายทิ้งทันทีครับ หรือไม่เราก็กดสายออกไปเลย
อ๋อ อ๋อ สามารถดึงสายได้เลยนะคะหลังจากเสร็จการใช้งานอ๋อ
ใช่ดึง ใช่ครับ
โอเคค่ะ
พอดึงสายออกปุ๊บน้ำเขาก็จะเดนออกมาทันทีครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
ก็หลักๆเรื่องน้ำครับ แล้วก็เรื่องความปลอดภัย
ความปลอดภัยนะคะ
ห่าง อ่าไกลมือเด็ก
อย่าให้เด็กเข้ามาข้างๆในระยะในระหว่างการปะยางเด็ดขาดนะคะ
ใช่ครับ
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับเตาปะยางรุ่นไม่มีฐานนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ